สวัสดีค่ะบริษัทภะกาดะนะคะ ก็ตอนนี้ก็เราตอนนี้ ก็เป็นตู้อบรถเกี่ยวก็หมดหน้าฤดูกาลแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็น โซนที่เราเตรียมจัดส่งเครื่องสีข้าวกล้องที่ลูกค้าสั่งจองไว้แล้วนะคะ นี่ช่างก็เริ่มไล่เช็คที่ลูกค้าสั่งจองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตะแกรงกลมนะคะอิเซกิ รุ่น 400 นะคะ ตัวนี้เราขายที่ประมาณ 60,000 นิดๆนะคะ พร้อมแปลงไฟให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ไปสุรินทร์นะคะ ส่วนตัวนี้ไป อำนาจเจริญนะคะ ตัวนี้ นะคะ ก็จะเป็นRH 300นะคะ ตัวนี้รุ่นนี้เราขายอยู่ประมาณ 59,000 นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวRH 400นะคะ ตัวนี้ก็จะไป บึงกาฬนะคะ นี่ช่างเราก็เตรียมเดินทางพรุ่งนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น NPS นะคะ ตัวนี้จะไปหนองคายนะคะ ก็เตรียมจัดส่งลูกค้านะคะ ช่างก็พร้อมเดินทางไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นตะแกรงโยกรุ่น 550 นะคะ NS 550 นะคะ ตัวนี้ก็จะไปขอนแก่นนะคะ ก็ โซนอีสานนะคะ ยิงยาวเลยนะคะ เครื่องสี 4-5 ตัวนี้นะคะ พร้อมกระบะเทข้าวตัวนี้นะคะ ตัวนี้ไปยโสธรนะคะ กระบะใส่ข้าวพร้อมท่อดูดนะคะ แล้วก็เป็น กระบะนะคะ ข้าวกล้องนะคะข้าวกล้องก็ได้นะคะ เป็นกระบะเทข้าวนะคะ ส่งเครื่องสีนะคะ ช่างก็ทำการเปลี่ยนไฟระบบมอเตอร์ให้ใหม่นะคะ ตัวนี้ นี่ก็เตรียมเดินทางไม่น่าจะเดินทางพรุ่งนี้นะคะ ก็ลูกค้าโซนเครื่องสีนะคะ 4-5 ตัวนี้ที่จองไว้ ก็เดี๋ยวช่างเราจะติดต่อไปนะคะ พร้อมสอนการใช้งานหน้างานให้เรียบร้อยเลยนะคะ ระบบการใช้งานหน้างานเลยนะคะ ก็ช่วงนี้ก็หมดหน้าฤดูกาลทั้งดำทั้งเกี่ยวแล้วนะคะ ทั้งอบแล้วนะคะ ก็ จะเป็น เครื่องสีข้าวกล้องแล้วนะคะ อันนี้ตู้อบข้าวแล้วก็ รุ่นเล็กนะคะ ก็มีเตรียมไว้รองรับฤดูกาลปีหน้านะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องสีข้าวกล้องที่ลูกค้าสั่งล็อตที่2นะคะ ที่จะเตรียมจัดส่งให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวขับจากโซนอีสานมาก็จะทางนี้ก็จะเป็นโซน ทางปริมณฑลนะคะ แล้วก็โซนเหนือนะคะ ที่สั่งไว้ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรถดำนาของเชียงรายนะคะ ที่สั่ง ก็ ของก็เริ่มร่อยหรอแล้วค่ะ เดี๋ยวปีหน้าจะ ตอนรับปีหน้านะคะ ก็จะตุนรถ ดำนาเข้ามารองรับลูกค้าของปีหน้านะคะ ก็มีสภาพสวยๆทั้งนั้นนะคะ เราก็เก็บงานเก็บอะไรให้ลูกค้าหมดนะคะ ตัวนี้ก็พร้อมเดินทางโซนอีสานลูกค้าที่รอเครื่องสีข้าวกล้องนะคะ พรุ่งนี้พร้อมเดินทางถึงมือลูกค้าพร้อมช่างสอนการใช้งานนะคะ ก็ขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่ไว้ใจในสินค้าเรานะคะ ก็ เช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ เทสระบบนะคะ ทุกตัวรับประกันสวยทุกตัวค่ะที่ร้านเรา ก็สนใจสอบถามได้นะคะ บริษัทตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่สุพรรณบุรีนะคะอำเภอศรีประจันนะคะ สามารถสอบถามสินค้านะคะ ก็จะเป็นเบอร์แอดมินเพจก็จะเป็น 081 614 9462 หรือไม่ก็ 080 นะคะ 941 9799 นะคะ เราก็จะแปลภาษานะคะ พร้อมแปลภาษาให้ลูกค้า นี่นะคะ ก็จะพร้อมแปลภาษาทุกอย่างให้ลูกค้านะคะ พร้อมใช้งาน อันนี้จะเป็นของฝากลูกค้านะคะ ก็จะเป็นเสื้อกับของชำร่วยลูกค้า ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ ก็ มีสินค้าหลากหลายให้ลูกค้านะคะ สามารถปรึกษาได้นะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ